นี่คือภาพบรรยากาศช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์ที่พระจันทร์สวยงาม โอ้นี่คือหลุมดำโซนทะเลน้อยแห่งใหม่ ที่น่าประทับใจที่สุดของเรา โอ้นั่นพี่ศิลานีแกขับแก๊สไปส่งอาหารเช้านี้ สองข้างทางทะเลน้อยวันนี้เต็มไปด้วยเศษหิน หลุมบ่อกระจัดกระจายเต็มพื้นให้ตายสิ นั่นพี่สายชนแกรีบบึงไปตลาดอย่างเร็วไว โอ้นี่คือหลุมดำที่เต็มไปด้วยน้ำอันเจิ่งนองในหลุม และก็ป้ายอย่างโก้ โอ้นั่นถุงอะไรลอยมาโอ้ให้ตายสิ นี่คือรถคันงามของพี่วินัยที่จะไปจ่ายตลาดช่วงเช้านี้ นั่นคือคุณสายใจ คุณประสิทธิ์ชัยและก็พี่สิริกุลที่ขับรถผ่านทุ่งทะเลน้อยแห่งนี้ด้วยความรวดเร็ว สองข้างทางของทะเลน้อยก็จะเต็มไปด้วยหลุมและบ่ออันมหึมามากๆ โอ้นั่นพี่ศิลปชัยแกขี่มอไซค์มาแต่เช้าต้องบึงไปทำงาน นั่นคือพี่ประสิทธิ์โชคและคุณลุงสายันที่ไปส่งแฟนไปทำงานแต่เช้า